ดีเจเพชรจ้าตอบแล้วหลังโดนโยงดาราพอเอี่ยวเว็บสีเทาพันล้าน ดีเจเพชรจ้าตอบแล้วหลังโดนโยงดาราพอพานเจ้าของเว็บสีเทาพันล้าน จากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมอบเอกสารหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สืบสวนจับกุมดาราและไฮโซสาวซึ่งระบุดาราสองคนเป็นดาราชายชื่ออักษรย่อพอพานอายุประมาณสี่สิบปีส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบปีทั้งสองคนยังมีผลงานใน ในวงการบันเทิงอยู่ในขณะนี้ โดยได้รวม ร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นมีผมสั้นชื่อเล่นเป็นขนมชนิดหนึ่งอายุประมาณยี่สิบปีร่วมกันหุ้นเปิดเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันมีประมาณหนึ่งร้อยเว็บไซต์รับแทงพนันทุกประเภทโดยเปิดมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่เป็นไฮโซวัยรุ่น ยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบันทำเอาชาวเน็ตสืบเสาะอยากรู้ว่าเป็นใคร เรียกได้ว่างานนี้ดีเจเพชรจ้าก็ถูกโยงเรื่องราวดังกล่าวไปด้วยล่าสุดขณะที่เจ้าตัวกำลังบินไปดูงานโรงกลั่นวิสกี้ที่ประเทศอังกฤษหลายๆคนก็ได้ไปคอมเมนต์ถามถึงเรื่องราวดังกล่าว เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าเห็นข่าวคุณอัจฉริยะหรือยังคะ ซึ่งเพชรจ้าได้ตอบว่าไม่ใช่พี่แน่นอนจ้ะฮ่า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  เรียกได้ว่างานนี้ก็ชัดเจนจ้าถามมาก็ตอบไป อย่างไรก็ตามจะเป็นใครนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่มาของข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ครับ